ไปต่อกันที่เรื่องของประกันสังคมกันสักหน่อยนะคะไม่ใช่แค่มิติของว่าจะ สามารถแบกรับภาระการจ่ายบำนาญให้กับผู้ประกันตนได้ยาวนานแค่ไหนแบบที่มีนักวิชาการแล้วก็นักเศรษฐศาสตร์มาตั้งคำถามกันแต่ว่าอีกหนึ่งประเด็นก็คือเรื่องของโรงพยาบาลนะคะที่ใช้ในการรักษาดูแลผู้ป่วยเนี่ยนะคะล่าสุดเองก็มีประเด็นเกิดขึ้นค่ะ สมาคมโรงพยาบาลเอกชนค่ะร่วมกันออกแถลงการความกังวลใจเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะซึ่งบทสรุปของเรื่องนี้เนี่ยสมาคมโรงพยาบาลเอกชนกังวลว่าจะมีโรงพยาบาลเอกชนอีกจำนวนหนึ่งที่จะถอนตัวจากเรื่องของสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลแล้วนั่นอาจจะทำให้ภาระก็ไปตกอยู่กับโรงพยาบาลรัฐนะคะถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นเนื่องจากว่าถูกปรับลดค่ารักษาในกลุ่มโรคที่มีค่าใช้จ่ายสูงค่ะโดยกลุ่มโรงพยาบาลเอกชนบอกว่าถูกปรับลดลงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะลดลงจาก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อหน่วย Adjusted อาร์ ดับเบิลยู นะคะเหลือเพียงแค่ เจ็ดพันสองร้อย บาทต่อหน่วยแล้วก็ไม่มีการปรับค่าตอบแทนมาเป็นเวลากว่า ห้า ปีแล้วนะคะทำให้ผลกระทบนั้นส่งมาโดยตรงกับภาคของโรงพยาบาลเอกชนเรื่องนี้ค่ะทางด้านของนายแพทย์ไพบูลย์เอกแสงสีนายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชนค่ะบอกว่าถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ สองห้าหกห้า ถึง สองห้าหกหก นะคะสองปีก่อนเนี่ยสำนักงานประกันสังคมปรับลดค่ารักษาพยาบาลโรคที่มีค่า Adjusted อาร์ ดับเบิลยู มากกว่า สอง ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของทั้งสองปีโรงพยาบาลเอกชนที่เป็นคู่สัญญากับสำนักงานประกันสังคมก็เลยต้องเผชิญกับภาระขาดทุนค่ะเพราะว่าค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลได้จ่ายไปล่วงหน้าแล้วภาษีก็ต้องจ่ายตามประมาณการรายได้ทำให้การปรับลดงบประมาณส่วนนี้ส่งผลอย่างหนักต่อสถานะการเงินของโรงพยาบาลและแม้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะสำนักงานประกันสังคมจะปรับเพิ่มค่าหัวเหมาจ่ายจาก หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ บาทเป็น หนึ่งพันแปดร้อยแปด บาทแต่ว่ากลุ่มโรคที่มีค่าใช้จ่ายสูงและโรคเรื้อรังไม่ได้มีการปรับเพิ่มค่าตอบแทนมา ห้า ปีแล้วนะคะจำนวนโรงพยาบาลเอกชนที่เข้าร่วมกับระบบประกันสังคมก็เลยลดลงต่อเนื่องโดยทางด้านของนายแพทย์ไพบูลย์บอกว่า สิบ ปีที่ผ่านมาจำนวนโรงพยาบาลที่เข้าร่วมเนี่ยลดลงจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ แห่งเหลือแค่ เก้าสิบสาม แห่งในปัจจุบันและแม้จะมีโรงพยาบาลใหม่เข้ามาร่วมบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กก็ไม่สามารถรองรับผู้ประกันตนได้มากพอดังนั้นถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้ต่อไปนะคะโรงพยาบาลหลายแห่งที่เป็นสมาชิกของสมาคมโรงพยาบาลเอกชนนั้นอาจจะไม่สามารถรับภาระค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นได้แล้วก็อาจจะตัดสินใจถอนตัวจากการเป็นคู่สัญญากับสำนักงานประกันสังคมและถ้านั่นเกิดขึ้นจริงนะคะโรงพยาบาลที่ต้องไปรองรับผู้ประกันตนก็จะลดลงแล้วก็ไปสร้างภาระให้กับโรงพยาบาลของภาครัฐที่ต้องรับผู้ประกันตนเพิ่มมากขึ้นนั่นเองทีนี้ถามว่าแถลงการนี้ต้องการสื่ออะไรสมาคมโรงพยาบาลเอกชนก็เลยบอกว่าอยากจะเรียกร้องนะให้สำนักงานประกันสังคมพิจารณาทบทวนให้หน่อยได้ไหมเกี่ยวกับอัตราค่าตอบแทนอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งค่ะควรปรับระบบการจ่ายค่ารักษาพยาบาลโดยเฉพาะโรคที่มีค่าใช้จ่ายสูงให้อยู่ระดับที่เหมาะสมถามว่าเหมาะสมคือเท่าไหร่นะคะคำตอบก็คืออยากเสนอให้กำหนดอัตราขั้นต่ำนะคะที่ หนึ่งหมื่ มื่นห้าพัน บาทต่อหน่วย Adjusted อาร์ ดับเบิลยู เพื่อให้โรงพยาบาลสามารถดำเนินการได้อย่างยั่งยืนแล้วก็ลดภาระทางการเงินด้วยอย่างไรก็ตามค่ะเรื่องนี้ถ้าไปฟังมุมมองวิชาการนะคะศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจ ที ที บี นะคะหรือว่า ที ที บี Analytics นะคะเคยออกบทวิเคราะห์ไว้ตั้งแต่ต้นปีนะคะเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาบอกว่าจริงๆแล้วธุรกิจโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะคะในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเพราะว่ามีโครงสร้างประชากรที่เป็นผู้สูงวัยแล้วก็มีการเจ็บป่วยที่มีอัตราเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็ข้อบังคับทางกฎหมายก็กำหนดให้ผู้ประกอบการเนี่ยต้องขึ้นทะเบียนลูกจ้างเป็นผู้ประกันตนโรงพยาบาลเองก็เลยมีรายได้จากระบบประกันสังคมด้วยนะคะและผู้ประกันตนก็มีสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลล่าสุดเนี่ยสูงถึงประมาณ สิบสามล้านเจ็ดแสน คนทั่วประเทศไทยสวัสดิการประกันกลุ่มที่บริษัทเอกชนมอบให้ก็มีกับพนักงาน สองล้านหกแสน กรมธรรม์และมิติของฝั่งอุปสงค์หรือว่าฝั่งดีมานด์ที่เพิ่มขึ้นในช่วงที่ผ่านมาธุรกิจโรงพยาบาลก็เป็นกลุ่มธุรกิจที่ไม่ได้อ่อนไหวต่อราคาและรายได้ค่ะเพราะว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นทดแทนไม่ได้ในเรื่องของคุณภาพแล้วก็ระยะเวลาในการเข้ารักษาทำให้จริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจโรงพยาบาลเอกชนมีอำนาจนะคะในการส่งผ่านราคาค่าบริการได้ง่ายทำให้ค่าบริการของโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องในช่วงเวลาที่ผ่านมามูลค่าตลาดของธุรกิจโรงพยาบาลเอกชนก็ขยายตัวได้ซึ่ง ที ที บี Analytics ประเมินนะคะว่าปีนี้ธุรกิจโรงพยาบาลเอกชนจะมีรายได้รวมเนี่ย สามแสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาทโตได้ สี่เปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วนะคะที่รายได้รวม สามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องอาจจะดูสองมิติแหละค่ะว่าในธุรกิจปกติก็อาจจะมีกำไรสามารถผลักภาระราคาไปยังผู้ที่มาใช้บริการหรือว่าคนไข้หรือผู้ป่วยได้แต่ว่าในส่วนของประกันสังคมก็ต้องมอนิเตอร์กันต่อไปนะคะว่าทางประกันสังคมจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบในการจ่ายค่าตอบแทนให้กับโรงพยาบาลเอกชนเพื่อป้องกันไม่ให้หลุดออกหรือว่ายกเลิกคู่สัญญากับประกันสังคมหรือไม่ค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ